สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์กานธนิกานะคะ จะมาทำนายดวง สิบสอง ราศีปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ สำหรับในตอนนี้นะคะ ดิฉันจะทำนายดวงชะตาของชาวราศีมีนค่ะ สำหรับชาวราศีมีนนะคะ มีจุดเด่นของดวงชะตาตรงที่ดาวประจำตัวนะคะ คือดาวพฤหัสบดีเนี่ยได้โคจรจากเรือนอรินะคะ เข้าไปในเรือนคู่ครองนะคะ ส่วนราหูซึ่งเล็งดวงชะตาของท่านมานานเนี่ยจะย้ายเข้าไปในเรือนอรินะคะ เรามาดูกันว่า ด้านต่างๆของดวงชะตาของท่านเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องการงานนะคะ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยท่านมีปัญหากับเจ้านายนะคะ มีปัญหากับผู้ใหญ่ ทำอะไรก็ไม่เข้าตานะคะ แต่ปีนี้เนี่ยจะพลิกผันนะคะ จากร้ายกลายเป็นดี เจ้านายจะเล็งเห็นประโยชน์ของท่าน เห็นคุณค่าของท่านนะคะ ให้ท่านทำโปรเจกต์ที่ดี โปรเจกต์ที่สำคัญ แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะโปรโมทให้ท่านได้เลื่อนตำแหน่งนะคะ คนที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีแนวโน้มว่าจะค้าขายดีขึ้น มีกำไรจากการค้าขายมากขึ้นนะคะสำหรับในเรื่องการเงินนะคะ แน่นอนว่าเมื่องานของท่านดีนะคะ ได้โปรโมทเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือว่ามีการค้าขายที่ดีขึ้น เงินของท่านก็ดีขึ้น ก็มีแนวโน้มว่าจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ เข้ามาทำให้ท่านมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะคะ แล้วก็สามารถนำไปลงทุนได้นะคะ สำหรับในดวงความรักนะคะของชาวราศีมีนนะคะ ท่านเป็นราศีหนึ่งนะคะที่มีดวงแต่งงานในช่วงปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้นะคะ เนื่องจากดาวประจำตัวของท่านได้โคจรเข้าไปในเรือนคู่ครองนะคะ ท่านที่เป็นโสดจะพบคู่แล้วก็แต่งงานค่ะ สำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ยท่านมีปัญหามือที่สาม คนรักของท่านนอกใจนะคะ มีคนอื่นนะคะ ท่านมีแนวโน้มว่ามือที่สามเนี่ยจะออกไปจากชีวิตครอบครัวของท่านและความรักของท่านจะดีขึ้นนะคะสำหรับดวงสุขภาพของชาวราศีมีนนะคะ ท่านที่มีปัญหาป่วยมานานทั้งกายทั้งใจนะคะ สุขภาพของท่านจะดีขึ้นมากหลังจากวันที่ เจ็ด สิงหาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ และดีไปยาวเลยนะคะ นับว่าในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้เป็นปีที่ดีมากของชาวราศีมีนเลยค่ะ